วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโรควัยทอง ถามว่าโรควัยทองคืออะไร โรควัยทองก็คือเป็นโรคที่ผู้หญิงพออายุย่างเข้าสู่ในวัยอายุประมาณตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป ก็จะมีอาการขาดของฮอร์โมน 2 ตัว คือฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน สิ่งที่ตามมาหลังจากผู้หญิงขาดฮอร์โมน 2 ตัวนี้สิ่งที่ตามมาคืออะไร ก็อันที่ 1 รอบเดือนที่เคยมา มันก็เริ่มมาไม่ปกติขาดขาดหายหาย ต่อมาเนี่ยนะก็เกิดอาการร้อนวูบวาบโดยเฉพาะส่วนบนของร่างกาย บางคืนนอนอากาศหนาวๆกลางคืนเนี่ยจะเหงื่อออกนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คืออารมณ์แปรปรวนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จะหงุดหงิดง่ายนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ทำให้นอนหลับเนี่ยนอนไม่ค่อยจะหลับ เส้นผมก็จะหยาบกร้าน ผิวหนังก็จะแห้งนะครับ รวมไปถึงช่องคลอดก็จะไม่ชุ่มชื้นนะครับ นี่คือปัญหาของโรควัยทอง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยพอผู้หญิงเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ตอนอายุ 30 ปีเนี่ยนั่นคือเป็นจุดสูงสุดของผู้หญิง จากนั้นพอ 30 ปีลงมาเนี่ยนะครับ เจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้ก็จะเริ่มลดลง พอฮอร์โมนตัวเอสโตรเจนตัวนี้ลดลงก็ทำให้กระดูกเราเนี่ยมันก็จะบางตามไปด้วยพอกระดูกบางตามไปด้วยสิ่งที่ตามมาก็จะเปราะหกล้มมานิดหน่อยกระดูกก็จะหักนะครับนำไปสู่ปัญหาที่มีมากมายก่ายกองของการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับซึ่งเป็นวัยที่เราพูดได้เลยว่าเป็นวัยที่ผู้หญิงช่วงนี้เป็นวัยที่ลำบากและน่าสงสารนะครับ เมื่อเราจะนำการมาใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เราจากการสังเคราะห์หรือเข้ามาฉีดหรือเข้ามากินเข้าไป เราก็เกิดความระแวงของการที่จะกลายมาเป็นโรคมะเร็งนะครับ ประเทศไทยเราโชคดีที่เรามีสารพืชตัวหนึ่งที่เราเรียกว่ากวาวเครือขาว ในพืชกวาวเครือขาวก่อนหน้านี้มีข้อกังขาค่อนข้างเยอะว่าจะทำให้เกิดทางด้านความเป็นพิษ จวบจนกระทั่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้มาทำวิจัยนำเจ้ากวาวเครือขาวมาใช้กับหนูในหนูทดลอง ขนาดตั้งแต่ 10 มิลลิกรัมจนถึง 100 มิลลิกรัม เป็นเวลานาน 4 เดือน สรุปได้ว่า เจ้ากวาวเครือขาวตัวนี้ไม่ได้ทำให้เกิดผลทางพยาธิสภาพใดๆ รวมไปถึงไม่ทำให้เกิดการเป็นพิษต่อหนู นอกเหนือจากนั้นนะครับมีการรายงานทางนิตยสารทางวิชาการของต่างประเทศนะครับ มีการใช้กวาวเครือขาวสูงถึง 200-300 มิลลิกรัม มากกว่าของไทยเราด้วยซ้ำไป ก็สรุปได้ว่า no toxic ก็คือไม่มีผลทางด้านพิษวิทยา ความปลอดภัยจึงค่อนข้างสูงมากนะครับ ทีนี้ถามว่าเมื่อเรากินตัวนี้เข้าไป เจ้าฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนตัวนี้เข้าไป มันก่อเกิดอะไรกับร่างกาย ตัวนี้เขาจะเข้าไปทำหน้าที่เสมือนกับเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนทดแทน แต่มาจากพืชสมุนไพรนะครับก็จะทำให้อาการต่างๆ ที่ผมกล่าวมาข้างต้นลดน้อยลง ตั้งแต่กระดูกเปราะ มันก็จะเกิดการสึกกร่อนของกระดูกนี้ช้าลง นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะทำให้ผู้หญิงนี่กลับมามีน้ำมีนวลกลับขึ้นมาใหม่ นะครับรวมไปถึงอารมณ์ที่เคยแปรปรวนนะครับอาการร้อนๆหนาวๆเนี่ยก็จะหายไปนะครับ เจ้าสมุนไอเอสโตรเจนกับผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของคู่กันที่เราขาดกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวัยทองแม้แต่ผู้หญิง ที่เริ่มมีอาการตัวเองว่าเริ่มมีอาการดังกล่าวเกิดขึ้น เราก็สามารถเริ่มทานได้ทันทีนะครับเพราะว่ามันเป็นชดเชยการเสริมของฮอร์โมนเพราะทุกวันในโลกทุกวันนี้มันเกิด มันไม่แน่นอนเสมอไปบางทีอายุสัก30กว่าก็เริ่มมีอาการวัยทองแล้วก็มีเนื่องจากเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมทั้งอาหารการกินต่างๆเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติเดิมมากมายนะครับเพราะตัวนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามีความจำเป็นต้องใช้เราก็สามารถใช้ได้ทันทีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าให้ดีเราก็ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับก็จะยิ่งดียิ่งขึ้น ครับผม